โล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขนครับผม เบิ้งครับ เบิ้งเบิ้งนี่นะครับ โอ้โห มาเล็งมาเปื้อมาเลื่อมาโอ้โห นี่ครับ ช่อนเผาครับ ช่อนเผาเกลือ เบิ้งเอาครับ ใช้เวลาโดนเติบในการเผา มาครับ มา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 คั้นลำไหล <laughs> น้ำจิ้ม อู้ เดี๋ยวผมข้ออย่างเดียวนะครับ อู้ย นี่พอเอ้ย ผมข้อนี่ก่อนเด้อ อย่าวางครับผมเด้อ มันฮ้อนหุงๆนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะของแท้ ของแท้ กินปลาช่อนมันต้องกินอย่างนี้ กินไอ้ช่อนมันต้องกินอย่างนี้ เดี๋ยว ผักสลัดจะหากี้ผลติดหนึ่งหัว สุดยอด ช่อนไข่ด้วย เนาะ เอาเนื้อก่อน เนื้อก่อน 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 ดูเนื้อก่อน ดูเนื้อก่อน ช่อนอบเกลือเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา ไข่ ไข่ น้ำจิ้มมา พี่น้องมึงเอา น้ำจิ้มมา เว้ย เขาเต็มติ๊บ ช่อนเลยเกลือ เอาครับ แค่นี้ครับ ข้าวน้ำไหล สวัสดีครับ